ไม่อาบน้ำคุณแม่เล่นด้วยสิ แม่เล่นด้วย
ชอบเหรอคะมินนี่ชอบเหรอ
ใช่
สนุกไหมอันเนี้ย
สนุก
เหรอ ชอบมากไหม
มาก
แล้วจะเสร็จไหมวันเนี้ย
เสร็จดิ
ฮะ
เสร็จไม่มันจะเป็นตัวมินตะแล้ว
ไหนโนบิตะได้ยังไงมันตัวโดเรมี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ถ้าทำเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นตัวมิตะ
เหรอ
ใช่
โนบิตะนี่สีเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ ก็อีกอันหนึ่งตัวมิตะเขาทำมาจาก เขาเอาเขาขั้นมากันไง แล้วก็พอทำโดเรมอนเสร็จแล้วก็มันก็เป็นโดมิ แล้วก็เป็น ตัวอะไรได้เนี่ย ตัวอะไร
โดเรมี่
โดเรมี่ แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเป็นโดมิตะโดมินะค่ะจากนั้นจะเป็นใจแอน
อืมเหรออ๋อมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรออืม
ใช่ เพราะเราซื้อการ์ตูนมา
อืมโอเค